สวัสดีครับ วันนี้นะครับบีหรุซังก็พายังอยู่ใน Dublin นะครับ พาทุกท่านมาเที่ยวอีกแล้วพยายามมาเที่ยวด้วย วันนี้บีหรุซังไม่ไปไหนไกลเลย อยู่ที่ City Center นะครับ อยู่ใจกลางเมืองนะครับ อันนี้ตอนนี้กำลังยืนที่หน้า Parliament Building นะครับเนี่ยนี่คือตึก Parliament Building นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เป็น ตอนนี้มันกลายเป็นBank of Ireland เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าที่จะพามาดูจริงไม่ใช่ตึกนี้ คือตึกที่อยู่ด้านหลังนี้นั่นเองนี่มาดูเลยเนี่ย ด้านหลังนี้นะครับ ก็คือที่ทำงานของบีหรุซังนั่นเอง นั่นก็คือ Trinity College Dublin นะครับนี่นะครับ ตอนนี้บีหรุซังก็กำลังเดินเข้ามาที่ประตู main gate นะครับ ก็จะเห็นนี่มีรูปปั้นของสองท่านนี้นะครับสองท่านนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Trinity Tunnel นะครับ ก็เป็นอุโมงค์ที่เจาะเข้าไปใน Trinity ได้นี่ ถ้าเกิดมองจากข้างนอกมาเราจะเห็นมันจะมีหอระฆังอยู่นี่ เห็นหอระฆังไหม เราเดินเข้าไปข้างในกันนี้กันเลย ยายาเคยรู้ประวัติของ Trinity College ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
เมื่อวานบีหรุซังเพิ่งจะมาเข้าจอยทัวร์ Trinity College เอง
โอ้ อย่างนี้ก็มีข้อมูลพร้อม
ข้อมูลก็ไม่พร้อมเท่าไหร่เพราะบางทีก็มั่วๆซั่วๆเอาก็เลยแอบจดมาบ้างนะทีนี้ครับ ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่า
อ๋อ
Trinity College นะครับเกิดขึ้นในปี 1592 นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า College of Holy and Undivided Trinity of Queen Elizabeth near Dublin เห็นไหมชื่อยาวมาก
อืมชื่อยาวมาก
ใช่ แล้วก็บอกเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งใน Dublin ของหนึ่งในUniversity of Dublin ในไอร์แลนด์ University of Dublin เนี่ยมันจะมีหลาย ๆ ที่แต่เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีแบบอย่างมาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของยายานั่นเอง
ถูกต้อง
เดี๋ยวครั้งหน้า ยายาจะเป็นคนทัวร์คนพาทัวร์นะครับ
<laughs> ได้เลย
ที่นี่ก็จะเป็นคล้ายๆออกฟอร์ดกับเคมบริดจ์นะครับ แล้วก็ที่จะแตกต่างจากมหาวิทยาลัยสองของออกฟอร์ดกับเคมบริดจ์ก็คือว่าที่ออกฟอร์ดเนี่ยที่ยายาเคยเล่าให้ฟังมันจะมีหลายๆ campus ใช่ป่ะเขาเรียกหลายๆ college
หลายๆ college
ใช่ไหมแต่ที่เนี้ยมันมีแค่หนึ่ง college ก็คือเป็น University of Dublin แล้วก็มีหนึ่ง college ก็คือ Trinity College เพราะฉะนั้นเนี่ยจะพูดถึงว่า University of Dublin หรือ Trinity College มันคือที่เดียวกันนั่นเอง
อ๋อ
เพราะมันมีแค่หนึ่ง college นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยเนี้ยมันเป็นถูกจัดอันดับในนิตยสารฟรอปนะครับ ให้เป็นมหาวิทยาลัยที่สวยที่สุด อันดับ 6 ของโลก
โห
แต่ว่าสู้ออกฟอร์ดของยายาไม่ได้ เพราะว่าออกฟอร์ดเขาบอกว่ารู้สึกจะเป็นที่2หรือที่3ไม่รู้
โอ้โห
ที่เนี่ยเป็น
ที่ไหนที่หนึ่งเนี่ย
ที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นพรินสตันมั้งหรือว่าจะไม่ได้เหมือนกันคือไปลองหาดูแต่แอบดูแล้วแต่ที่เนี้ยอันดับที่ 6 นะครับของโลกครับ แล้วก็มีพื้นที่ทั้งหมด 47 เอเคอร์อยู่ใจกลาง Dublin เดี๋ยวเรามาดูตึกต่างๆกันว่ามีตึกอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะครับบีหรุซังก็ยืนอยู่ที่หน้าสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Trinity College หรือว่า Dublin ก็ได้นะครับ ก็คือหอระฆังนี่เองนะครับ
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ
หอระฆังนี้นะครับเขามีประวัติด้วยนะครับว่าสมัยก่อน จะมีเขาเรียกอะไรนะ Provost คืออะไรนะอธิการบดี หรือผู้คุมนักเรียนนี่แหละ ก็จะเขาจะมีหอนักเรียนอยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหมมันจะมีหอสีแดงๆข้างหลังนะครับเขาก็ต้องการจะแบบว่า คือนักเรียนน่ะต้องการที่จะแบบปีนหอระฆังนี้เพื่อที่ขึ้นไปเคาะระฆังใช่ไหมครับแต่เขาไม่ให้ปีน อธิการคนนี้ก็เลยจะคอยถือปืน แล้วก็เล็งว่าถ้าเกิดใครขึ้นไปนะฉันจะยิง แล้วก็มียิงจริง ๆ มียิงหลายครั้งแล้ว
ไม่ผิดกฎหมายด้วย
ใช่ เมื่อสมัยก่อนนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติฉันขึ้นไปเคาะระฆังได้นะโอ้ยจะเหมือนเป็นฮีโร่เพราะว่าสามารถว่าหลบอธิการบดีได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หลังข้างๆตึกนี้นะครับ ก็จะมีตึกนี้ อันนี้ก็คือเป็น Public Theater นะครับ ส่วนอีกด้านนึงครับ ด้านนี้ ด้านหลังก็จะเป็น Chapel นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็ใช้เป็นเหมือนว่าเวลารับปริญญาเราก็จะรับในตึกสองตึกนี้นะครับ ส่วนตึกที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเป็นตึกแรกที่สร้างใน Trinity นี้เลยก็คือตึกนั้น อันนี้คือเป็น Old Library นั่นเองก็คือเป็นตึกห้องสมุดเก่านะครับ เดี๋ยวจะไปชมกันข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้นะครับบีหรุซังก็ยืนอยู่ที่หน้ารูปปั้นนี้เลยอายา
อันนี้คือปั้นอะไรอะคะ
นี่คือรูปปั้นของ Provost คนแรกนะครับ Provost ก็คืออธิการบดีนั่นเอง คือเปรียบเป็นไทยคืออธิการบดีเป็นคนแรกชื่อว่าจอร์จซาลมอนนะครับ
อืม
จำได้ไหมตอนที่เราไปกอร์เวย์
ใช่เราเจอแซลมอนบริดจ์
ปลาแซลมอน เออใช่ ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่านะ คือเกี่ยวประเทศนี้มีอะไรเกี่ยวกับแซลมอนเยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็คือ จอร์จซาลมอนเป็นprovost คนแรกนะครับ ก็อนุสาวรีย์ก็คือจะอยู่ติดกับ อันเนี้ย หอระฆัง ซึ่งหอระฆังเนี่ยก็จะอยู่หน้า square นะครับ square นี้เขาจะเรียกว่า Parliament Square นะครับ ตรงนี้คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเขาเรียกว่า Parliament Square และที่จะให้เห็นอีกอย่างนึงก็คือมีนี่ด้วยอันนี้คือ dining hall dining hall อันนี้ที่เห็นเนี่ยนึกว่าอาจจะนึกว่าเป็นปราสาทแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นปราสาท มันก็คือเป็นโรงอาหารนั่นเอง ตอนนี้ที่เป็นโรงอาหารนะครับ แล้วเขาได้ยินมาว่าสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่เขากำลังสร้างเนี่ยเหมือนกับสถาปนิกเนี่ยเขาออกแบบใช่ป่ะ แล้วก็มี แบบนี้แบบนี้มาแล้วก็ลองสร้างดู แล้วมันถล่มไปสองครั้ง
เอาเดี๋ยวขนาดนั้น
ใช่ คือตอนแรกสร้างแล้วเนี่ยใช่ป่ะ แล้วก็ เนื่องจากมหาวิทยาลัยเนี่ยมันอยู่ใกล้แม่น้ำลิฟฟี่ข้างๆใช่ป่ะ มันจะมีน้ำท่วมมาแล้วก็เหมือนกับว่าข้างใต้ดินเนี่ยมันจะไม่คง มันจะไม่
ไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ โครงสร้างมันก็เลยถล่มมา แล้วก็เลยได้เปลี่ยน สถาปัตยกรรมเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วลองสร้างใหม่ดู มันก็ถล่มมาเหมือนเดิมเพราะข้างหลังก็มีพวกสร้างครัวสร้างอะไรนี้ด้วย
โห
จนมาได้เป็นแบบเนี้ยเป็นแบบที่สาม
อ
ก็คือืตั้งอยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ม
อันนี้ก็เป็นประวัติของ Dining Hall อันนี้ก็เป็นที่ที่บีหรุซังมาทานข้าวทุกวันเลย
โอ้
เดินเข้าไป
อาหารอร่อยไหมคะบีหรุซัง
เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปอาหารไม่อร่อยให้ดู <laughs> ว่าคลิปอาหารไม่อร่อยเป็นยังไงบ้าง เราไปดูตึกอื่นกันบ้าง ตอนนี้บีหรุซังกับยายาก็ยืนอยู่ที่หน้า Library Square นะครับ ข้างหลังนี่ก็เป็นจัตุรัสมีสวน แล้วก็มีทางเดินผ่ากลางนะครับ ไปทางด้านหลังก็คือเป็นตึกสีแดงที่สมัยก่อนใช้เป็น หอพักนักศึกษานั่นเอง แต่ว่าตอนนี้มันเป็นตึกสำนักงานอะไรไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ด้านถ้าเกิดหันหน้าเข้าไปทางด้านนี้นะครับ ด้านขวามือบีหรุซังเนี่ยจะเป็นOld Library ก็คือเป็นตึก มหา อะไรนะ ห้องสมุดเก่านั่นเอง ซึ่งห้องสมุดเก่าเนี่ยมีความพิเศษก็คือว่า เก็บหนังสือ Book of Kells นะครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วที่พิเศษของมันคือว่าหนังสือเล่มนี้เก่ามาก เก่าเป็นหลายร้อยปีแล้ว แต่ว่าเนื่องจากเขาใช้เทคนิคการพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์สมัยก่อนไม่มีเครื่องพิมพ์ใช้เขียนใช่ป่ะ เขาใช้
ค่ะ
วัสดุธรรมชาติมาทำเป็นสีสันต่างๆ อย่างเช่น ตัวหนังสือตัวหนึ่งสมมติตัว A ตัวหนึ่งใช่ไหมมันก็ไม่ขีดแค่ตรงนี้แล้วก็มีขีดตรงกลางเขาจะมีการตกแต่งเป็นขอบลายอย่างงู้นลายอย่างนี้มีการเดินเส้นขอบเหมือนตัดเส้นอย่างเงี้ยเป็นสีทองสีเขียวภายในหนึ่งตัวอักษร
โอ้ ขนาดนั้น
ใช่ และสีเนี่ยก็ยังติดทนคงถาวรจนถึงปัจจุบันนี้
โอ้
มันก็เลยดูเหมือนเป็นของพิเศษไง แล้วมันเป็นหนังสือแบบแต่สมัยโบราณแล้วเขาก็เก็บได้อย่างดีมาก
อืม ใช่ใช่เพราะว่าถ้าใครมา Dublin เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาดูหนังสือกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เป็นหนึ่ง hotspot เลยใน Dublin คือมา Trinity College แล้วต้องเข้ามาดูBook of Kells ให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในอายายาตอนนี้นะเรามายืนอยู่ที่หน้า
อืม
Book of Kells นะครับ
ค่ะ
Book of Kells เนี่ยเขาจะจัดเทศกาลอยู่ข้างล่างโซนทางด้านนู้น ด้านล่างเป็นห้องแบบมืดๆเลย เพราะว่ามันต้องการแบบว่าเขาไม่ให้แสงเข้าไปทำลายไอ
ทำลายหนังสือ
ใช่ แล้วเขาจะมีว่า Book of Kells คืออะไรทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยชั้น2เนี่ยข้างบนเนี่ยตรงชั้นตรงกลางนี่นะครับเขาจะเป็นห้องสมุดเขาจะเรียกว่า long room นะครับ ก็คือเป็นสมุดแบบห้องสมุดแบบยาวๆแบบโบราณเลย
อ๋อ ถ้าเราจะเข้าไปดูอย่างนี้เราจะต้องเสียตังค์ไหมคะ
เสียตังค์ใช่เราต้องเสียตังค์ถ้าเกิดเป็นบุคคลภายนอกนะครับ เข้าห้องสมุดอย่างนี้อย่างเดียวเสีย 9 ยูโรนะครับ
โอ้แพงจังเลยอ่ะ
หรือ แพงใช่ หรือถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ต้องการจะเป็นทัวร์รอบมหาวิทยาลัยบวกกับเข้าหนังสือนี้ก็ทั้งหมด 10 ยูโร ก็คือเหมือนกับว่าจะได้ลดราคาครับ 10 บวกอีก 1 ยูโรก็ได้แถมทัวร์รอบมหาวิทยาลัยด้วย แต่เนื่องจากบีหรุซังเนี่ยเป็นพนักงานในมหาวิทยาลัยนี้บีหรุซังก็สามารถเข้าทัวร์ได้ฟรี แล้วก็สามารถเข้าBook of Kells ได้ฟรี แล้วพาใครเข้าก็ได้ อีก 3 คนนะครับ
โอ้อย่างนี้เราก็เข้าฟรีสิคะวันนี้
ใช่เพราะ อย่างเงี้ยวันนี้เดี๋ยวบีหรุซังพายายาเข้าได้ฟรี
โอ้ดีจังเลย
เห็นไหมประหยัดตั้ง 9 ยูโร
ใช่
แล้วก็ลืมบอกอย่างคือ ห้องสมุด Long Room นะครับ มันจะเหมือนกับว่าหนังในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
เคยดูค่ะชอบ
ใช่อย่างนั้นเลย มันจะเป็นแบบว่าห้องสมุดแบบใหญ่ๆโถงๆสูงๆแล้วต้องมีปีนบันไดขึ้นไปเอาหนังสือตามชั้นอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูนะครับ ไม่รู้ คือข้างในจริงๆเขาห้ามถ่ายภาพแต่มันห้ามถ่ายวิดีโอ แต่ว่ามันก็จะมีบางคนแอบถ่ายภาพมาได้นะครับ มีเพื่อนบีหรุซังนะครับเขาแอบถ่ายมา เดี๋ยวบีหรุซังก็จะ insert ภาพนั้นให้ดูแล้วกันนะครับ
โอเค
นี่เลย The Book of Kells วันนี้คิวไม่ยาว นี่วันนี้นะครับคิวไม่ยาวแค่ลงมาตรงนี้ก็ถึงเลย แต่บางวันนะครับอู้คิวยาวไปนู่นเลยเนี่ยอ้อมไปรอบ ถึงมุมของอีกฝั่งหนึ่งของสนามนั่นเลยนะ
โอ้ยอย่างนี้วันนี้เราโชคดีเนาะ
ใช่ แล้วห้องสมุดนี้ครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ แต่ว่าเช็คอีกทีเช็คดีๆว่าแต่ละวันวันเปิดปิดเมื่อไหร่ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ค่าเข้านะครับ นี่อันนี้คือ Book of Kells นะครับนี่ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวไปดูข้างใน แล้วส่วนลองดูก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ออกไม่เห็นนี่ Book of Kells หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นของจำลองนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมที่บอกว่าตัวอักษรแต่ละตัวนี่เห็นไหมหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีแบบรายละเอียดเยอะมากเลยเห็นไหม อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นภาพวาดนะครับ ซึ่งวาดด้วย ของธรรมชาติ สีมาจากธรรมชาตินะครับ เห็นไหม เห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ ลง detail มากเลยเนี่ยนี่ครับตอนนี้บีหรุซังก็อยู่ที่หน้า Long Room นะครับ ไม่ห้ามถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าห้ามใช้แฟลชเท่านั้นเอง อันนี้คือห้องสมุดที่บีหรุซังว่าเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่ว่าเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยจะพูดไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังทีหลังละกัน ดูแต่บรรยากาศเข้าไป นี่เห็นไหมเหมือนบรรยากาศในแฮร์รี่พอตเตอร์จริงๆเลยเห็นไหม
อภิเวีย
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการจัดหนังสือโบราณนะครับ เขาจัดตามหมวดเนี่ยเห็นไหม M M L L K K I I อะไรเงี้ย และนี่คือหนังสือที่เก่าจริงๆนะครับ ดูสิ ตัวอ่านแบบเก่ามาก แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นช่องนะฮะก็มาช่องที่ อะไรเนี่ย F Bacon อะไรเงี้ย คือก็ไม่รู้เขาจัดหนังสือยังไง
อืม
นี่เป็นหนังสือเก่าๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ถ่ายยายด้วยอ่ะ
เป็นเก่าแก่ที่สุด
นี่ยายรู้ป่ะยายรู้ป่ะเนี่ย อันนี้คือ ทุกที่เลยนะ ในเหรียญในยุโรปใช่ไหมครับก็จะมียูโรที่หลังยูโรเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศใช่ไหม
เอาเหรออันนี้ไม่เคยสังเกต
ใช่ของไอร์แลนด์เนี่ยมันจะเป็นเหรียญรูปเนี่ยรูปฮาร์ปนะครับ รูปนี้รูปพิณนะครับ ซึ่งรูปพิณเนี่ยก็คือนี่เองเนี่ยที่ยายกำลังอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อืมอันนี้เขาบอกว่า
คือมาจากพิณอันนี้
อันเก่าที่สุดในไอร์แลนด์ด้วยนะ
ใช่ ก็คืออันนี้เป็นสัญลักษณ์ของที่อยู่หลังเหรียญ นี่อันนี้ Ireland Oldest Harp นะครับนี่
นะ
ตอนนี้นะครับบีหรุซังก็ออกมาจาก Book of Kells แล้วก็ลองดูนะครับเป็นไงอยากลองบรรยายความรู้สึกซิว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง
ข้างในมันดูขลังมากเลยค่ะมันดูแบบบรรยากาศห้องสมุดที่ให้ความรู้สึก
โบราณใช่ไหม
ขลังแล้วก็รู้สึกรู้สึกแบบว่า เออก็รู้สึกดีนะแต่ว่าถ้าเสีย9 ยูโรก็คงจะไม่อยากเข้า
<laughs> ใช่แต่บังเอิญเข้าฟรี
<laughs> แต่เบิร์นเข้าฟรีก็เลยโอเค
โอเคใช่แล้วก็
สวยสวย
หนังสือ Book of Kells นะครับอันนี้เป็นต้นฉบับของ Book of Kells จริงๆเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นฉบับเนี่ยถูกขโมยไปหลายครั้งแล้วสมัยโบราณก่อนที่จะมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์อันนี้นะครับมันเป็นต้นฉบับของจริงแล้วก็มีอายุ เท่าไหร่นะตั้งแต่
เออ
คริสตศักราช800นะครับก็คือถึงปัจจุบันก็ 1,200 ปีมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าสภาพเนี่ยยังดูดีดูใหม่อยู่เลย
ใช่ใหม่มาก
สีอะไรเนี่ยคือว่ายังสดใส อย่างกับของใหม่อ่ะ แล้วก็บอกว่าหนังสือเนี่ยจะเปิดทุกๆหน้าครับเขาบอกว่า2 สัปดาห์ก็จะเปิดหน้าหนึ่งเพื่อให้มันมีความเก่าเนี่ยเท่าๆกันไม่ใช่ว่าเก่าเฉพาะหน้าเดียวคือให้มัน ให้มันหนังสือไม่ช้ำอ่ะคือให้หนังสือมันเก่าพร้อมๆกัน
อืมอย่างนี้ถ้าพรุ่งนี้เราถ้าอีก2
อันนี้
อาทิตย์ข้างหน้าเรามาดูมันก็จะเปลี่ยนหน้า
ก็เปลี่ยนไปอีกใช่ถูกต้อง ออกจาก Book of Kells นะครับก็มาเจอที่หน้านี่เลยห้องสมุด Berkeley นะครับ Berkeley Library นะครับอันนี้เป็นห้องสมุดที่ใช้จริงๆตอนนี้ที่หน้าห้องสมุด Berkeley เนี่ยก็จะมีนี่เลย รูปปั้นอะไรนะไม่ใช่
Sphere within sphere
ใช่สร้างโดย อาร์นาโด โพโมโดโรนะครับ อันนี้ก็เป็นจิตรกรไม่ใช่เป็นเขาเรียกนักปั้นมาสร้างอันนี้ครับก็จะเป็นลูกโลก2ชั้นมีข้างนอกใช่ไหมแล้วมีฟันเฟืองแล้วก็ในฟันเฟืองเนี่ยก็จะมีลูกโลกข้างในซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อืมสวยสวยสวย
อันนี้ก็เป็น จุดอีกจุดหนึ่งที่คนมาต้องมาถ่ายรูปกัน
อืม
แล้วก็หลังข้างๆตึกนี้นะครับก็จะเป็น Museum Building นะครับอันนี้ Museum Building อันนี้จริงๆ เขาเพิ่งจะบูรณะเสร็จก่อนหน้านี้เขาจะคุมนั่งร้านเลยตอนนี้จะเห็นว่ามันใหม่มากนะครับแต่จริงแล้วมันเป็นของเก่าเพราะว่าเขาคุมแล้วเขาก็ทำความสะอาดตึกก็คือขัดตึกให้มันใสๆนั่นเองเขาใช้งบประมาณในการขัดเนี่ยใหญ่ว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่อะคะ
ครึ่งล้านยูโร
โอ้
500,000 ยูโรในการแค่ทำความสะอาดตึก ภายนอกอย่างเดียวนะมันเลยดูใหม่อย่างนี้ไง
แพงมาก
ใช่แล้วถ้าจะสังเกตเห็นดีๆนะครับ ด้านล่างขอบล่างเนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นรูปดอกไม้เขาจะแกะสลักเป็นรูปดอกไม้เนี่ย แล้วรอบๆตึกทั้งตึกเนี่ยดอกไม้แต่ละดอกเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย คือมันจะไม่ใช่เป็นลายเดียวกัน แต่ละดอกเนี่ยมันจะมีอะไรต่างกันที่มันไม่เหมือนกันอ่ะ
อุ้ยจริงด้วยไม่เหมือนกันเลย
ใช่ มันจะไม่มีอะไรเลยที่ไม่มีดอกไหนเลยที่เหมือนกันทั้งรอบตึกเนี่ยครับ
โห
นี่นะครับเมื่อกี้บีหรุซังกับยายานะครับแล้วก็เพื่อนอีกคนก็พยายามเช็ค ตรวจนะครับว่ามีดอกไหนที่เหมือนกันบ้างไหมใช้วิธีการเหมือนคล้ายๆจับผิดภาพนะครับก็ดูแล้วมันก็มีแค่คล้ายๆกันแต่ไม่มีดอกไหนเลยที่เหมือนกันสักดอกเดียวนะครับรอบตึกนี้หมดเลยนะครับนี่แล้วก็พอหน้าตึกนะครับมันก็จะมีอันนี้เห็นไหมเสาเนี่ยมันก็จะมี สัญลักษณ์เป็นรูปนกนะครับจริงๆไกด์เขาบอกเหมือนกันว่านกเนี่ยมันมี ลักษณะพิเศษหรือว่าความหมายว่าเราจะดูสังจำไม่ได้นะครับและชั้น2เนี่ยก็จะมีอันนี้อีก เป็นรูปหมารูปกระต่าย แล้วก็มีลิงนะอันนี้เป็นรูปกระต่ายนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นหมาครับแล้วก็จะมี อันนี้ตัวอะไรเนี่ย แล้วมันจะมีลิงด้วยแต่หาลิงไม่เจอ เนี่ย แล้วเขาบอกอันนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่แบบว่าสุดยอดมากๆเขา อยู่ใน อะไรขึ้นทะเบียนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้นะครับเรา ออกมาจากOld Building แล้วนะครับเอ้ Old Library นะครับ อันนั้นเป็นตึกแรกที่สร้างใน Trinity College นะครับ
อืม
ส่วนตึกที่ 2 ที่เขาสร้างเนี่ยอยากรู้ไหมตึกอะไร
ตึกไหนคะ
นี่ตึกข้างหลังนี่เลยคือตึก Printing อาจจะไม่ได้ว่า Printing Hall หรือ Printing Building นะครับ เป็นอาคารเล็กๆ
อ๋อ
ตรงนี้ข้างหลังนี้ ก็คือเขาจะให้
อ๋อ
ประตูของ Berkeley Building เนี่ยกับ ตึก Printing Building เนี่ยหันหน้าเข้าชนกัน
อันนี้เป็นที่ที่เขาแบบว่าตีพิมพ์พวกเอกสารอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันโบราณเขาอาจจะใช่แต่ตอนนี้ ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นตึกของคณะวิศวกรรม Electrical and Electronic แล้ว
อืมค่ะ
แล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะเห็นมี2ชั้นใช่ไหมแต่ข้างใต้ดินเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายชั้นด้วย
อ๋อเหรอมีชั้นใต้ดินด้วย
จำไม่ได้ว่า 2ชั้นหรือเปล่า อย่างตึกนี้เหมือนกันคือเขาจะพยายามไม่สร้างตึกสูง
อืม
เพราะฉะนั้นตึกเนี่ยจะเห็นแค่2-3ชั้น แต่ข้างใต้ดินของ ห้องสมุดเนี่ยก็จะมีอีก2ชั้นเหมือนกัน2ชั้นครึ่ง
อ๋อ
ใช่
อย่างนี้นี่เอง
ก็คือจริงๆแล้วตึกมัน5ชั้น แต่เกิดสร้างบนดินหมดมันก็สูง เขาก็เอาลงไปดินครึ่งหนึ่งครึ่งตึก
อื ม
นั่นแหละ
เออจริงด้วยที่ Dublin เนี่ยไม่มีตึกสูงๆเลยไม่มีเลยเนาะ
ตึกสูงใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่บ้านแต่ละหลังทุกที่มันจะมีใต้ดินใช่ป่ะ
ใช่
แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำให้สูงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
นั่นสิ ฝากไปหาคำตอบด้วยนะครับว่าทำไมถึงไม่สูง สร้างสูงแล้วเป็นเกิดอะไรขึ้น เพราะที่เนี่ยมันก็ไม่มีแผ่นดินไหวใช่ไหม
<laughs> ไม่มี
ไม่มีแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นมันก็ไม่น่ามีอะไรรบกวนแต่ทำไมเขาถึงต้อง สร้างใต้ดิน ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะแพงกว่าสร้างบนดินนะ
อืมจริงด้วย
อยากรู้เหมือนกันไปหาดู ตอนนี้นะครับบีหรุซังก็เสร็จสิ้นการพายาทัวร์มหาวิทยาลัยของบีหรุซังแล้วนะครับ
อืม
เป็นไงยายา
มีความสุขมากสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
ต้องที่หลังต้องให้พี่เบียร์พามาอีก
มันก็จะมีบีหรุซังรู้ รายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพราะว่าบีหรุซังได้เข้ามาที่ ทัวร์ของ Trinity เนี่ยได้รู้ แล้วก็จากการที่สังเกตด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ เนี่ยบีหรุซังก็เนี่ยพวกนี้เดินผ่านไปผ่านมาทุกวันเลยเพราะว่าเวลากลางวันก็มากินข้าวที่โรงอาหาร Dining Hall ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาเงี้ยทุกวัน ก็ไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นคนที่เข้ามา
อืม
Dublin เนี่ยควรจะแวะมาที่ Trinity College ถ้าเกิดไม่แวะมานะครับเหมือนไปกรุงเทพเราไม่แวะวัดพระแก้ว
อืม
เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของ Dublin นั่นเองเป็น hotspot ในการท่องเที่ยวเลยอันดับแรกๆ ก็คือ Trinity College กับ
อืม
Book of Kells นั่นเองนะครับ
อืมสวยด้วย
เดี๋ยวครั้งหน้ายายาจะต้องพาบีหรุซังไปเที่ยวมหาวิทยาลัยของยายาบ้างที่ออกซฟอร์ดนะครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้ายายาจะเป็นไกด์นำทัวร์ออกซฟอร์ดแล้วเราไปดูกันว่าออกซฟอร์ดจะสวยกว่า Dublin ขนาดไหนนะครับ
อ่า
ไปเจอกันครั้งหน้าที่อังกฤษครับแต่วันนี้บ๊ายบายไปละ
แล้วเราไปเจอ ค่ะบ๊ายบา ย